สวัสดิภาพของเด็ก ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นมันก็อย่างที่น้องว่ามันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ชีวิตของเด็กเนี่ยก็ถึงแม้เราจะ คราวนี้มันไม่โดนแต่เราก็ยังอยากจะให้มันป้องกัน
เจ้าหน้าที่เชื่ออาจเป็นฝีมือคนนอกพื้นที่หรือนักเลงปืน เพราะชุมชนมีกฎเหล็กห้ามยิงปืนในงานศพงานบวช อีกแนวทางสืบค้นแกะรอยจากเกลียวลำกล้องบนหัวกระสุน
คือตัวปืนก็มีลำกล้องปืนในลำกล้องจะมีเกลียวปืนเพื่อที่เวลายิงไปแล้วกระสุนมันจะไปบิด หมุนตัวในนั้น แล้วมันก็จะพุ่งไป แรง แต่ไม่ไกลถ้าเป็นปืนอย่างลูกซองไม่มีเกลียวลำกล้องกระสุนก็จะไปไม่ไกลมากเพราะไม่มีการรีดลูกถ้าได้ปืนมาก็ตรวจสอบได้เลยว่าใช่ไม่ใช่กระบอกนั้นตัวนี้เราก็มีกลุ่มเป้าหมายอยู่นะครับกลุ่มเป้าหมายที่เราติดตามอยู่คาดว่าน่าจะรู้ตัวในเร็ววัน
โทษอาญาของการยิงปืนขึ้นฟ้าโดยไม่มีเหตุอันควรจำคุก 10 วันปรับ 500 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากมีผู้เสียชีวิต ระวังโทษสูงสุดถึงจำคุก 10 ปี เหนืออื่นใดต้องปรามที่ต้นเหตุ เพราะกระสุนปริศนาจากความคึกคะนองไม่เพียงสร้างความเดือดร้อน ยังอาจทำให้คุณตกเป็นฆาตกรโดยไม่รู้ตัว อรวรรณยืนยง สนามข่าว7สี รายงาน
ปรับเปลี่ยนบรรยากาศมาดูอีกคดีซึ่งถือว่ายืดเยื้อมานานเช่นกันนะครับกรณีของชาวประมงที่ใช้โครงคางเป็นเครื่องมือทำมาหากินนะครับแต่ว่าก็ถูกทางการไล่รื้อเพราะถือว่าเป็นเครื่องมือผิดกฎหมายนะครับทำให้พวกเขาต้องไปร้องที่ศาลปกครองนะครับเพื่อเพิกถอนคำสั่งของกรมประมงนะครับแต่ว่าระหว่างที่รอคำพิพากษาชาวบ้านก็บอกว่าอยู่กันอย่างทุกข์ใจจริงๆนะครับเพราะว่าก็ยังมีปัญหาเรื่องของการไล่รื้ออยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนล่าสุดนั้นก็บอกว่าเริ่มจะมีความหวังแล้วนะครับเพราะว่าศาลปกครองนั้นมีคำพิพากษาออกมาเพื่อหาทางออกเรื่องนี้ให้กับทุกฝ่ายครับลงสนามข่าวนี้ไปพร้อมกับผมครับ
ลำบากใจนะ คล้ายๆกับการทำโรงทานนี่มันเหมือนกับว่าเราต้องลักลอบเขาทำนะ ฮะ มันจะ เขามาเจอเขาจับเขามาเจอเขามาถอน
แกนนำชาวประมงพื้นบ้านตำบลยี่หร่าจังหวัดสมุทรสงครามเล่าถึงความทุกข์ใจนะครับตลอดช่วงที่เกิดความขัดแย้งระหว่างภาครัฐและชาวบ้านที่ใช้โครงคลางเป็นเครื่องมือจับสัตว์น้ำจนกลายเป็นคดีพิพาทในศาลปกครองมาหลายปี คดีนี้เริ่มจากกรมประมงและผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ออกประกาศรื้อถอนอุปกรณ์จับสัตว์น้ำหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าโครงคลางในแม่น้ำแม่กลองและคลองสาขาเพราะเห็นว่าผิดกฎหมายแถมทำลายสัตว์น้ำอย่างรุนแรง แต่ชาวบ้านก็อ้างนะครับว่านี่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมานับร้อยปี จึงยื่นฟ้องต่อศาลปกครองตั้งแต่ปี 2556 ให้ยกเลิกคำสั่งของกรมประมง แต่ระหว่างรอคำพิพากษาพวกเขาก็อยู่กันอย่างหวั่นไหวนะครับเพราะเกิดปัญหาไล่รื้อโครงคลางมาตลอด
ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในนี้คนที่ไม่ได้เห็นว่าตอนที่เราสู้ตอนที่ถูก เอามีดตัดเชือกตัดสลิงเนี่ยมันปวดร้าวแค่ไหนคุณไม่เห็นเด็กที่กำลังร้องไห้ว่าไม่มีเงินจะไปโรงเรียน
จนศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาให้กลับไปตั้งคณะทำงานร่วม3ฝ่ายคือไตรภาคีระหว่างผู้ขัดแย้งและหน่วยงานทางวิชาการ ตามข้อตกลงเดิมให้เป็นรูปธรรมภายใน 120 วันนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาภาครัฐเพิกเฉยไม่ดำเนินการ หลังคำวินิจฉัยสำนักงานศาลปกครองลงพื้นที่ตามรอยผลกระทบคดีพิพาท โดยหน่วยงานชาวบ้านก็พอใจกับคำวินิจฉัยนะครับเพราะช่วยลดความขัดแย้งได้
มีปากแหก มีปากแหก
ส่วนการตั้งคณะทำงาน3ฝ่ายเห็นด้วยแต่ขอให้มีนักวิชาการที่เป็นกลาง
ทำอะไรนะ ทำอะไรนะ
ล้างเครื่อง
เข้าร่วมศึกษาผลกระทบสิ่ง
ฮะ
ล้างเครื่อง
แวดล้อมและทำแผนฟื้นฟูเยียวยาให้สอดคล้องกับ